ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอกันนะเช้าๆนะกับแม่แตงโมนะคะน้องแหลมทองนะคะ วันนี้ก็งานเข้าพี่อาร์มอีกแล้วนะคะ งานเข้าพี่อาร์มอีกแล้วนะคะแม่แม่จ๋าเมื่อวานก็โอ้ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ ก็ทำให้นะฝนสาดนะคะเข้ามาในตัวบ้านแม่แตงโมกับน้องแหลมทองนะคะ เมื่อวานอาหนูอาหนูได้นอนหรือเปล่าอ้วนมา มาบอกแม่แม่ก่อนเร็วๆเมื่อวานอาหนูได้นอนหรือเปล่าครับ นี่เลยนะคะ คุณแม่แม่จ๋าโอ้งานเข้าพี่อาร์มแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าโอ้เมื่อวานนะฝนตกหนักมากๆเลยนะหนักกว่าทุกๆวันนะคะแม่แม่จ๋าทำให้นะอ่ะฝนสาดนะคะ เข้ามาฝั่งนี้นะคะ คุณแม่จ๋าฝนสาดเข้ามาฝั่งนี้นะคะอ่ะก็เลยนะคะสาดเข้ามานะไหลเข้ามาบ้านของอาหมูอ้วนนะคะกับแม่แตงโมนะคะ ดูเมื่อวานนะหมูอ้วนกับแม่แตงโมของเราก็โอ้ยไม่ได้หลับได้นอนนะคะ คุณแม่จ๋าเพราะว่า อาน้ำท่วมบ้านน้องนะดูนะคะ โอ้วันนี้นะคะแม่พากับพ่อพจน์งานเข้าอาเช่นเคยนะคะ จะต้องไปค้นดินนะคะ มาใส่บ้านให้น้องอีกแล้วนะคะ คุณแม่แม่จ๋าดู อาพี่อาร์มนะคะงานเข้าพี่อาร์มนะพี่อาร์มก็ ทำความสะอาดนะคะคอกให้น้องนะคะ โอ้จะเสร็จง่ายหรือเปล่าล่ะพี่อาร์ม ดูนะคะ คุณแม่แม่จ๋า อ่า แล้วหมูอ้วนของเราก็ อ่าเล่นนะคะ เป็นหลุมเป็นโบด้วยนะคะ โอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนจะทำยังไงล่ะอ้วนทีนี้ฮะ ดูนะหมูอ้วนเล่นอ่าตั้งแต่ดึกๆเลยนะคุณแม่จ๋า เมื่อวานก็ฝนตกอ่าประมาณเที่ยงคืนนะคะ ตกหนักมากๆเลยนะคะ โอ้ตกหนักแล้วก็ทำให้นะฝนสาดเข้ามาในตัวบ้านของน้องนะคะ ดูนะคะ แม่แม่จ๋า
ลองพูดแล้ว
เออเกณฑ์ดิ นี่นะคะ แม่พาว่านะคะ โอ้ย เจ๋แม่พาว่าจะหาคะแนนนะคะ แม่แม่จ๋านะว่าจะต่อเติมกันศาสตร์ฝั่งนี้ให้น้องนะคะ โอ้ถ้าปล่อยไว้แบบนี้นะคะ ก็โอ้คงไม่ได้แน่นอนเลยนะคะ คุณแม่แม่จ๋าเพราะว่า เออเข้าหน้าฝนแบบจริงๆแล้วนะคะ ก็อาหมูอ้วนนะกับแม่แตงโมก็ไม่ได้นอนนะคะ คุณแม่จ๋าเมื่อวานนะเพราะว่าฝนตกแล้วก็โอสาดนะคะไหลเข้ามาในตัวบ้านน้องแบบโอแรงมากๆเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ นี่นะดูหมูอ้วน นี่พ่อโพดของเรานะคะก็ อ่ามากั้นน้ำไว้ตั้งแต่โอ้ตอนฝนตกนะคุณแม่จ๋ากั้นยังไงก็กั้นไม่อยู่นะคะเพราะว่าอ่าลมด้วยนะคะลมด้วยแล้วก็โอ้ทำให้นะฝนสาดเข้ามานะคะแม่แม่จ๋าพ่อพดของเราก็อ่ามากั้นร่องนะคะ กั้นร่องให้น้ำไหลอ่าออกไปริมริมนะคะ บ้านแม่โมนะคะแต่ก็กั้นไม่อยู่นะแม่แม่จ๋า
กว้างได้แล้วกันนะสำหรับที่ ไปที่ที่ที่ดอนได้ห้อย
ดูนะคะ หมูอ้วน โอ้ย ดูนะคะคุณแม่จ๋าเฉะมากๆเลยนะคะนี่นะคะ โอ้ย นี่นะงานเข้าพี่อาร์มแต่เช้าเลยนะคะแม่แม่จ๋าดูหมูอ้วนยิ่งเฉะอหนูยิ่งเต้นเล่นเลยนะครับหมูอ้วนฮะ แม่พากับพ่อโพสจะไปขนดินมาใส่ก็จะใส่อยู่หรือเปล่าเนาะแม่แม่จ๋าเพราะว่าโอ้เฉะมากๆเลยนะหมูอ้วนเล่นนะคะเล่นแบบโอ้ ดูสภาพบ้านของน้องนะคะคุณแม่แม่จ๋า เอนะคะแม่พาว่านะคะแม่พาว่าจะหาคะแนนนะคะคุณแม่จ๋าแม่ฟ้าว่าอาจจะ ไลค์นะคะสะสมคะแนนนะคะเพื่อจะต่อเติมกันศาสตร์ฝั่งนี้ให้น้องแล้วนะคะคุณแม่แม่จ๋านะคะเพราะว่า ฝนก็ อาชอบนะคะฝนชอบสาดเข้ามาฝั่งนี้นะคะคุณแม่แม่จ๋านะคะอ่าแม่พาว่านะจะไล่ผลไม้นะคะเก็บสะสมคะแนนเพื่อจะต่อเติมกันศาสตร์ให้น้องนะคะคุณแม่แม่จ๋า อ่าก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะทุกๆท่านด้วยนะคะแม่แม่จ๋านะแวะมาป้อนผลไม้หวานๆน้องได้นะคะ อ่าคะแนนนะเพื่อแม่พานะคะจะได้ต่อเติมการสาดฝั่งนี้ให้น้องนะคะอ่ะดูดูหมูอ้วน
ตามเรื่องอะตาม
อามาหนูอย่าไปแกล้งพี่อาร์มว่างานหนักพี่อาร์มด้วยวันนี้ฮะ ดูนะคะแม่แม่จ๋าเฉะหมดเลยนะคะเฉะหมดเลยนะคะดูพี่อาร์ม <laughs> จะเสร็จง่ายหรือเปล่าล่ะพี่อาร์ม นี่นะคะโอ้ เฉะทั่วบ้านเลยนะคะคุณแม่แม่จ๋า อะไรละอ้วนฮะ โอ้หมูอ้วนเล่นสนุกเลยนะคะแม่แม่จ๋าดู เอ๋ไม่ได้นอนนะแม่แม่จ๋านะหมูอ้วนกับแม่แตงอ่ะเตี้ยวแซมไม่เตี้ยว
เรียวอยู่แน่
กำลังคึกหนึ่งได้อนูคล่องนะ
เรียว
ไอ ดูนะคะแม่แม่จ๋าโอ้ย พ่อกับแม่พาคิดหนักเลยนะคะแม่แม่จ๋าคิดหนักเลยนะคะจะทำยังไงเนาะจะไปคนดินนะคะมาใส่ให้น้อง เสร็จนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่าโอ้ทั่วบ้านของน้องเลยนะคะ อาหนู อาหนูเล่นแบบนี้พี่อาร์มจะเก็บเสร็จหรือเปล่าล่ะหนูฮะ โอ้ย เนี่ยความสุขของหมูอ้วนเลยนะได้เล่นน้ำได้เล่นเฉะนะแม่แม่จ๋าแต่ว่าดูบ้านของน้องนะ นี่หมูอ้วนของเราเล่นตั้งแต่อ่าเที่ยงคืนเลยนะคุณแม่จ๋าเพราะว่าฝนก็อ่าตกช่วงเที่ยงคืนนะคะดู เล่นนะคะเล่นตลอดเลยนะดูมีการเจาะหลุมไว้ให้พี่อาร์มด้วยนะคะ มีการเจาะหลุมให้พี่อาร์มด้วยนะคะคุณแม่แม่จ๋า เน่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 
เนียนเลยอ่ะ
โอ้ย อะไรล่ะอ้วนฮะ เล่นสไลเดอร์นะทั้งคืนเลยนะคะคุณแม่แม่จ๋า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย
บททำในกระโดดยังก่อนอยู่เนาะ
โอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนดูนะคะแม่แม่จ๋า โอ้ เล่นสไลเดอร์ทั้งคืนเลยนะคะเพราะว่าฝนตกนะอ่าสาดเข้ามานะคะ อ่าในตัวบ้านของน้องนะคะแม่แม่จ๋าดูนะทำให้โอ้ยน้องไม่มีที่นอนเลยนะคะเมื่อวานนะคะดู
โอ้โห ตาอีเนาะ โอ้ย
โอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วน
ก็จะออกค่ะ
อ่ะง่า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  อ่ะหนู มาอย่าไปแกล้งพี่อาร์มวะเดี๋ยวพี่อาร์มตีเด้อพี่อาร์มตีเด้อหนูมาเร็วๆพี่อาร์มเก็บจะได้เสร็จๆเร็วๆเลย โอ้
เขาเดี๋ยวเอาแกงไปอีก
อะหนู อะหนูมาเจาะโอ้เจาะยิงแต่ลึกเลยนะคะคุณแม่แม่จ๋าดูนะคะ โอ้ย นี่พี่อาร์มจะเก็บเสร็จง่ายหรือเปล่านะคะคุณแม่แม่จ๋าเพราะว่าก็ฝนตกมาช่วงเที่ยงคืนนะคะ นี่นะคะก็ดูบ้านแม่แตงโมกับหมูอ้วนของเรานะคะคุณแม่แม่จ๋า เฉะอ่าทั่วบ้านเลยนะคะ แอบนะก็นะคะครอบครัวแม่พานะคะก็ขอฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะทุกๆท่านด้วยนะคะแม่แม่จ้านะคะอาแวะป้อนผลไม้หวานๆแม่แตงโมได้นะคะอาแม่พานะคะจะเก็บคะแนนเพื่อต่อเติมกันศาสตร์ให้น้องนะคะฝั่งนี้นะคะคุณแม่แม่จ๋าเพราะว่าโอ้ฝนตกหนักแล้วก็สาดเข้ามาในตัวบ้านของน้องนะคะก็ทำให้นะคะตัวบ้านของน้องดูนะแม่แม่จ๋าก็อาจจะมีสภาพแบบนี้เลยนะคะ นี่จะมีสภาพแบบนี้เลยนะคะแม่แม่จ๋าพ่อพดของเราก็นะคะอ่าตื่นมานะคะก็ ทำเป็นร่องน้ำนะคะให้ระบายนะคะแต่ว่าก็โอ้ยไม่สำเร็จนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่าอารมณ์แรงด้วยแล้วก็ฝนสาดเข้ามาแบบหนักมากๆเลยนะคะอ่าเมื่อวานก็เลยทำให้นะคะแม่โมกับหมูอ้วนของเราไม่ได้นอนเลยนะคะคุณแม่แม่จ๋า นี่นะคะโอ้ย อ่าพี่อาร์มของเราก็ จะทำความสะอาดเสร็จเร็วหรือเปล่านะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่าอ่าวันนี้ก็งานอ่างานของพี่อาร์มนะคะหนักมากๆเลยนะคะ มาเร็วอ้วนเอาหนูอย่าไปแกล้งพี่อาร์มวะพี่อาร์มทำจะได้เสร็จเร็วอ้วนมา ดูไปแกล้งพี่อาร์มแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ต่ำไอ้หนึกก่อนนะเออไอ้ฮาวไฮคินเดอร์อะ หนูอย่าไปแกล้งพี่อาร์มวะให้พี่อาร์มรีบทำจะได้เสร็จเสร็จเร็วๆ เร็วเดี๋ยวแม่จะได้วิ่งไปขนดินมาใส่บ้านให้หนูอีกอู้ อ่ะตีเลยพี่อาร์มตีเลยเออ นี่โซนโซนดื้อบอกว่าอย่าไปแกล้งพี่อาร์ม ให้พี่อาร์มรีบทำจะได้เสร็จหนู พี่อาร์มต้องตักน้ำออกด้วยนะคะคุณแม่แม่จ๋าเพราะว่าโอ้ดูนะคะ นี่งานเข้าพี่อาร์มแต่เช้านะคะคุณแม่จ๋าดูนะสภาพบ้านของอาน้องนะคะดู พี่อาร์มวันนี้ก็โอ้ย อะไรล่ะหนูเล่นจนเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วครับหมูอ้วน โอ้ย อ่ะพี่อาร์ม <laughs> โอ้ยนี่ ที่ตักขยะพี่อาร์มก็หักอีกแล้วนะคะแม่แม่จ๋า อ่ะอีกอันหนึ่งอยู่ไหนล่ะพ่อโอ้นู่นอยู่นู่นหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ อีกอันหนึ่งอยู่ไหนล่ะพ่อ เขาออกกระเตะมวยกูนะ บอกพนักงานนึกว่าเขาในตะกี้เราเนี่ย
มาพักแล้วมั้ง
เต้ครัว
ลูกมวยไม่โกนอ่ะ
ตัวไอ้เหาะตาโฮมกับบุญตัวไอ้ตู้ตู้
เออเอา
เอนะที่ตักขยะก็หักไปหนึ่งอันแล้วนะคะคุณแม่แม่จ๋า อู้ กีอร่องบ่แต่งอร่องบ้างเน่มังอร่องบ้าง ข้าวโพดของเรานะลูกกั้นแต่ดึกๆก็กั้นไม่อยู่นะแม่แม่จ้าเพราะว่าโอ้ยฝนตกหนักกว่าทุกๆวันนะคะแล้วก็ลมแรงนะทำให้อาสาดเข้ามาหนักมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋า หนูดูห้ามมาแกล้งพี่อาร์มเด้อพี่อาร์มทำจะได้เสร็จเสร็จครับหนูดู โอ
ว่าไง้มันเพราะว่าเป็น
ย สวัสดีโอ มาไงเบยคลังงือ
มันต้องมาบังบังบังคือ
เออฮะบังไงบบืดยาเออ
บังหกร้อยแล้วก็บัง
อังกีบุกลอเอบซุปนะข้างในนี่
เลยนะ
ค่ะนะคะก็แม่แม่ท่านใดนะคะแม่แม่จ๋านะอ่าอยากจะช่วยสนับสนุนนะคะอ่ะดู อยากจะช่วยสนับสนุนนะคะกันศาสตร์ให้น้องนะคะก็เอเรียนเชิญได้นะคะคุณแม่แม่จ๋านะคะเดี๋ยวแม่พาก็จะต่อเติมกันศาสตร์นะคะให้แม่โมกับอาละน้อยก็โอฟังนี้ต่อนะคุณแม่จ๋าเพราะว่า ฝนสาดเข้ามาหนักมากๆเลยนะทำให้น้องไม่มีที่นอนนะคะคุณแม่แม่จ๋าดูนะคะ โอ้ยงานเข้าพี่อาร์มนะคะคุณแม่จ๋า อาจจะเสร็จหรือเปล่าล่ะครับพี่อาร์ม ค่ะนะคะก็ ฝากนะคะฝากอ่ากดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ